เวนิสเริ่มเข้าสู่
สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ เห็นไหมคะ tourist เยอะเลย
ตอนนี้นกก็มาถึงบริเวณที่จัดงานโชว์รูม
ทำจากไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ
นาติโก้แล้วนะคะ
เห็นไหมคะเนี่ย ถือว่าเป็นยอชต์เล็กๆเลยนะคะเนี่ย
ถึงจะพลิกคว่ำยังไงก็จะกลับหงายขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นจุด
นี่นะคะ
เรือยอชต์ที่แบบราคาแพงมากๆเลยนะคะเห็นว่าขึ้นไปชมบนเรือด้วยนะคะ
เขาอนุญาต
นี่กำลังรอ
นะคะนั่นๆๆเข้าคิวรอกันนะคะ
แล้วค่ะ ทะเลสาบอีเซล มีเรือทุก 20 นาทีค่ะ รีเปิดเมืองแล้วนะคะมาชิวๆกันนะคะเนี่ยมีเรือเล็กๆเป็นอะไรที่แบบชิวๆเราก็สามารถเดินเข้าไปข้างในเลยค่ะ สามารถเดินไปขึ้นไปข้างบนเลยเห็นไหมเป็นภูเขาเล็กๆนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้โอกาสดีนกจะพาทุกท่านไปชม Salone Nautico ค่ะ นั่นก็คือเป็นโชว์รูมกลางแจ้งนะคะ ของบรรดาเรือยอชต์ต่างๆค่ะ เรือทุกชนิดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ที่มีโชว์รูมเรือต่างๆนี่ก็เพราะว่าเมืองเวนิสเนี่ยก็ถือว่าเปิดเมืองแล้วนะคะ แทบทุกเมืองในอิตาลีนี้เปิดแล้วค่ะ commune เวนิสมีความคิดเลยนะคะ เห็นไหม มีเบียนาเล่ก็ต้องการที่จะเอานักท่องเที่ยวต่างๆจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาชมเมืองเวนิสให้ได้ แถมยังมีงานอีเวนต์โชว์รูมกลางแจ้งของบรรดาเรือยอชต์ต่างๆแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ตามนกเข้าไปดูบรรดาเรือยอชต์ต่างๆ ด้านในกันดีกว่านะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ ค่ะ ทุกท่านจะเห็นนะคะ เวนิสเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ เห็นไหมคะ tourist เยอะเลย ก็คงเป็นเพราะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น weekend นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย tourist เริ่มมีแล้ว ก็มาจากเพื่อนบ้านนี้นะคะเนาะ EU ก็เข้ามาส่วนมากก็ทุกคนก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วนะ ยุโรปเนี่ยใน EU นะคะ ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัวนะคะ ถึงแล้วค่ะบริเวณ หน้าตรง Salone Nautico นะคะเนี่ยนะคะ เข้าคิวหน่อยหนึ่งนะคะเนี่ยคนเยอะมากค่ะ เนี่ยใครๆก็อยากจะดู งานแฟร์เกี่ยวกับเรือยอชต์นะคะ รอคิวหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ ticket ค่ะ ticket ที่จองมานะคะ Salone Nautico เห็นไหมคะนี่นะคะเราต้องจองนะคะเนี่ยนะคะ ตอนนี้นกก็มาถึงบริเวณที่จัดงานโชว์รูม Nautico แล้วนะคะโชว์รูมให้การดูเรือนะคะเรือข้าศึกของเวนิสนะคะจากนี้ก็จะมีเรือยอชต์ต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวนกจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เขาอนุญาตให้ขึ้นไปชมบนเรือด้วยนะคะนี่กำลังรอนะคะนี่ เข้าคิวรอกันนะคะ จะไปดูบรรยากาศบนเรือเป็นยังไงนะคะอันนี้เรือสำหรับตรวจตราข้าศึกนะคะ เนี่ยลำนี้นะคะ สำหรับเรือลำนี้มีชื่อว่านาเว กาบรินีค่ะอันนี้ความเร็วมากที่สุดในบรรดาเรือสงครามของประเทศอิตาลีนะคะมีชื่อว่านาเวกาบรินีค่ะความเร็วมากที่สุดในบรรดาเรือต่อสู้ของเขานะคะ เรือลำนี้พิเศษมากๆเลยนะคะคือไม่มีจมนะคะเนี่ยสมกับเป็นเรือตรวจตราเลยนะคะเนี่ย ถึงจะพลิกคว่ำยังไง ก็จะกลับหงายขึ้นมานะคะ นี่นะคะอิตาลีก็นะคะ เรื่องการเทคนิคเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ เรือลำนี้ไม่มีจมนะคะ นี่นะคะ ห้องคนขับเรือนะคะ เรือลำนี้นะ เพิ่ง1 ปีมานี่เองค่ะเป็นเทคโนโลยีใหม่สุดของประเทศอิตาลีนะคะคือไม่จมเลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องพยาบาลนะคะนี่นะคะ เวลามีใครป่วยไข้นะ มีเตียง2 ชั้นด้วยเห็นไหมคะห้องปฐมพยาบาล คนเจ็บป่วยนะคะ ทำจากไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ถือว่าเป็นยอชต์เล็กๆเลยละค่ะเนี่ย ดูค่ะเห็นไหมคะเรือยอชต์ลำนี้นกชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะสวยมากเลยเนาะ เนื่องด้วยเวนิสเป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยทะเลสาบ และเชื่อมต่อกันด้วยคลองต่างๆมากมายนะคะ และแทบไม่มีถนนในเมืองเลย มีแค่ช่องเล็กๆเป็นทางเดินนะคะ การสัญจรเนี่ยจึงไม่สามารถมีรถยนต์ชนิดต่างๆได้นะคะ จึงมีเพียงแค่การเดินหรือการนั่งเรือเท่านั้น นี่แหละค่ะ จึงทำให้เกิดมีการจัดงานในวันนี้ขึ้น เพื่อให้ชาวเมืองเวนิสที่มีฐานะได้ซื้อเรือไว้ใช้กันนะคะ เรือลำนี้เห็นไหมคะ มีชื่อว่ามอโรเวเนเซียค่ะ เรือลำนี้นะคะมีความสัมพันธ์ก็คือ ในปี 1991 นะคะ ในการแข่งขันเรือที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาได้รับรางวัลชนะเลิศที่ 1 เลยนะคะ ก็เลยเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะว่าครั้งหนึ่ง อิตาลีเนี่ยในการแข่งเรือความเร็วเนี่ยเรือใบนะคะ เขาได้ที่ 1 ค่ะ คือชนะเลิศเลยนะคะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเรือยอชต์ที่แบบราคาแพงมากๆเลยนะคะ เห็นว่าสำหรับ VIP ทั้งนั้นนะคะนี่เนี่ย อย่าลืมนะคะ ทุกท่านใครอยากมาชมนี่นะคะ เอกลักษณ์มือแบบนี้มือนะคะ symbol ความรักโลกเราจะต้องอยู่ด้วยความรักนะคะ เนี่ยมาที่เวนิสได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้นกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสนุกๆ ดีๆ ให้ทุกท่านชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ